กรี๊ดคอแตก คู่จิ้น สี่ คู่ เรือผีสู่เรือหลวง ปี สองพันยี่สิบหก นี้ ใครจะเปิดตัวก่อนกันค่ะ เปิดศักราชใหม่ สองพันยี่สิบหก บอกเลยว่าวงการบันเทิงไทยคึกคักจนเบาหวานขึ้นตา เพราะปีนี้กระแสคู่จิ้นที่ดูท่าทางจะไม่ใช่แค่จิ้นขำๆ เริ่มส่งกลิ่นความรักลอยฟุ้งมาเตะจมูกชาวเน็ตอย่างเราๆค่ะงานนี้เอง สำนักข่าวขาเผือกขอรวบตึง สี่คู่สุดฮอต ที่แฟนคลับกำไม้พายอย่างแน่น เตรียมแห่ขันหมากกันให้วุ่นจะมีคู่ไหนกันบ้างที่ลุ้นขึ้น มามุงกันตรงนี้ได้เลยค่ะ หนึ่ง ก้อยอรัชพร ท็อปทศพล คู่รักสายติดเคมีชีวจิตสุดๆค่ะ คู่นี้บอกเลยว่าเรือแล่นชิวแบบไม่ต้องพาย หลังจากมีโมเมนต์มุ้งมิ้งกันมาพักใหญ่ ทั้งไลฟ์สไตล์ที่ดูกักกัน ความเป็นธรรมชาติเวลาอยู่ด้วยกัน ทำเอาแฟนคลับยิ้มแก้มแตก ล่าสุดกับภาพเปิดกล่องของขวัญที่ดูยังไงสายตาก็เกินเบอร์คำว่าเพื่อน ปี สองพันยี่สิบหก นี้ แฟนๆปักหมุดรอประกาศสถานะอย่างเป็นทางการได้เลย ทรงนี้เสียงในหัวน่าจะตะโกนว่ารักไปแล้วค่ะ สอง โยเกิร์ตณัชชา กระทิงขุนนรงค์ เรือพี่เรือผีที่เคมีรุนแรงมาก คู่นี้มามืดที่ทำเอาโซเชียลระเบิด ส่วนกับส่วนผสมที่ลงตัวเป๊ะระหว่าง สาวสวยสุด fierce กับหนุ่มตี๋ขี้เล่น แค่ยืนข้างกันเคมีก็พุ่งกระฉูด โมเมนต์วันเกิดเอ่ย รูปคู่เอ่ย มันชวนให้คิดไปไกลถึงดาวอังคาร แฟนคลับเชียร์หนักมากเพราะอยากเห็นแม่โยกลับมาสดใส หัวใจสีชมพูอีกครั้ง งานนี้เองกระทิงหัวจะขวิดค่ะ จะขวิดใจแม่ได้สำเร็จหรือไม่ก็ต้องรอติดตามแบบห้ามกะพริบตากันเลยทีเดียวค่ะ สาม ฟางธนันทร หน่องธนา คู่จิ้นรีเทิร์น หรือรักครั้งใหม่ใช้ไหลกว่าเดิม คู่นี้ทำเอาสนามบินแตกแตนเมื่อมีตาดีเห็น หน่อง ฟาง เช็คอินในทริปเดียวกัน ทำเอาต่อมจิ้นทำงานหนักมาก สาวฟางที่เพิ่งโสดหมาดๆ กับหนุ่มหน่องสายฮาที่ดูจะเข้าอกเข้าใจกันดี ชาวเน็ตซูมภาพกันตาแตก สายตาที่มองกันมันมีซัมติง ปีนี้บอกเลยว่าเรือลำนี้เครื่องแรง แฟนคลับเตรียมตัดชุดรอไปงานแต่งได้เลยค่ะ สี่ อแมนดา ออฟดัม เกรทวรินทร์ คู่รักนักกิจกรรม และคู่สุดท้ายที่ลุ้นกันมาข้ามปีกับพระเอกหนุ่มเกรทวรินทร์ ผู้หวงความโสด กับนางเอกสาวอแมนดา ล่าสุดมีภาพควงกันไปเดินศึกษาป่าธรรมชาติ ทำเอาป่าเขียวขจีกลายเป็นสีชมพู แม้ปากจะบอกว่าพี่น้องแต่การกระทำมันฟ้องว่าพี่น้องท้องชนกันหรือไม่ แฟนคลับลุ้นตัวโก่งในปี สองพันยี่สิบหก ก็ต้องมีข่าวดีแล้วนะคะพ่อเกรท